สวัสดีครับ วันนี้ดีๆจะมาแนะนำการสร้างรางรถไฟกันนะครับ เดี๋ยวผมมาวาง เป็นทางยาวให้ดูก่อนนะครับ วาง power rail ไว้ตรงนี้นะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากทำ ทางให้มันเลี้ยวนะครับ ให้ ใช้ เรียวอย่างเดียวนะครับ เรียวอย่างเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวมาทางนี้นะครับ แล้วผมก็จะวางไปเรื่อยๆต่อนะครับ วางไปเรื่อยๆทีละบล็อกนะครับ วางไปวาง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  เดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการสร้างนะครับ ถ้าเราเอาอันนี้นะครับ เราก็ต้องกด W ตลอดนะครับ ถ้าเราไม่อยากกด W ให้กด W แค่ทีเดียวนะครับ ให้วาง redstone torch แล้วมันจะขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ ให้วาง จนกว่ามันจะสีแดงหมดเลยนะครับ ใส่ไฟลงไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา นั่งให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ power rail แล้วก็เอา redstone torch นะครับ มาแปะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ ให้วาง Minecraft ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกดคลิกขวาไปนะครับ แล้วกด W ทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คอยนะครับ ทุกคนดูสิครับ มันไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ เราสามารถสร้างรางรถไฟได้ในบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างที่ผมสร้างไว้ในบ้านครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อนนะครับ อยู่ทางนี้นะครับ อันนี้ผมทำเป็น สำหรับเก็บของนะครับ ให้กดคลิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ้านนะครับ นี่เลยครับ บ้านของผมนะครับ จะได้ลงไปขุดเหมืองได้ง่ายๆไงครับ ผมก็เลยทำให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ขุดเหมืองง่ายดีนะครับ มันก็ลงมาในบ้านง่ายดีนะครับ อันนี้ก็คือเหมืองของผมนะครับ ผมก็แปะไฟเยอะๆ ให้มันสว่างนะครับ เอาไว้ขุดนะครับ เอาไว้ขุดพวกเพชรนะครับ พวก ทองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟแบบเพลินๆให้ดูนะครับ นั่งรถไฟไปเพลินๆนะครับ ซึ่งใครๆอยากจะเอาไปสร้างเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟไปเพลินๆให้ดูนะครับ นั่งรถไฟเพลินๆนะครับ วิว บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้เป็นรถไฟฟ้าเพื่อที่จะชมวิวข้างนอกบ้านได้นะครับ แต่อันนี้กลายเป็นรถไฟฟ้าในเหมืองนะครับ ผมใช้ทำเอาไว้เดินทางนะครับ จะได้เดินทางมาเร็วๆนะครับ เอาไว้ใช้สร้างรางรถไฟเชื่อมจุดต่างๆ เผื่อขี้เกียจเดินครับ ติดตามดีๆได้ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อุ้ย สวัสดีครับ